สวัสดีครับคุณผู้ชมครับคุณผู้ชมครับวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคุณผู้ชมครับวันนี้มีแห่เทียนด้วยนะแต่พาคุณผู้ชมมาดูตลาดสดกันก่อนเนี่ยดูบรรยากาศของท้องฟ้าวันนี้ฝนตกแน่นอนฮะ ฝนตกแน่นอนนะคุณผู้ชมครับมือตะมิเด้งบัด งิตซุลมหอยโม วันนี้ก็พาคุณผู้ชมมาดูตลาดสดเมืองสุรินทร์ยานคุณยายขายน้ำพริก เป็นประตูด่านแรกที่ผมจะพาคุณผู้ชมชมบรรยากาศของเมืองสุรินทร์ครับนี่ฮะ ตรงข้ามกับอริยพานิชนะฮะคุณผู้ชมครับนี่ นะ
น้ำพริกกันด้วยค่ะอร่อยอร่อยแซ่บแซ่บ
เอ อ จริงบอกซื้อเยอะๆเลยทั้งนั้นน่ะ ซื้อหรือยังซื้อหรือยังซื้อเลยซื้อเลยเออน่าเนี่ยซื้อแล้วนะฮะ นี่ นี่ฮะร้านคุณยายนะครับ เนี่ยข้างๆผมด้านหลังผมก็จะเป็นร้านมันฮะมันมันย่าง เออนะฮะนี่ก็ขายดีเจ้านี้ก็ขายดีอยู่แล้ว เออแต่วันนี้คุณผู้ชมครับก็ได้เห็ดมาน้อยฮะผมก็เลยสอบถามว่าวันนี้มี เอ่อใหญ่กันโยประสาทโยยมาลวกแล้วไงเนี่ยมันเคยบัตรก็เลยบอกว่าโอ้เขาได้น้อยวันนี้ ก็เลย ไม่มีนะครับนี่ผลไม้สดๆเลย นี่ฮะอันนี้ก็คือ ฝรั่ง ฝรั่ง เนี่ยลวกปรังบอกไงเนี่ยลวก เนี่ยปรังของ เออ ไงสาวปรังมันก็ลวกปรังเนี่ยนี่ฝรั่งนะนี่ เออ
เกียร์ว่า
เออ
พันอะไร
พันอะไรพันสองสามสิบ เอออะไรถ้าต้นลวกปรังมันใหญ่ปรังมาบอกมันใหญ่ปรังนะเออ อันนี้คือเจกคุณผู้ชมเจกเมียนโดงเมียนเจก อืม เจก เมียนโดงพองบัดโดง เจตโรโดงโมบาน นี่ อันนี้คือร้าน ดอกไม้ครับคุณผู้ชมปากกาเด้อบัตร เอาไว้ไหว้พระไว้ไหว้อะไรเนี่ยมีธูปมีเทียนเรียบร้อยเลย นะฮะเมียนตือปะเอมกับเมียนนะฮะ ตาโยโตสมเปียเปรีย
น้องมานาบ้านน้อง
อืมนี่แค่นี้กี่บัน
น้องมานาบ้านเนอะ
บานโอยแค่นี้
นี่โปรโปร
โอ้กุยโซ
เออ
โซนะ
โปรจุดรึง
เออโซเชียพรึง
เออนี่นี่
บ่เป็นเอาเอง
นี่เอ
ดำคะแนนเอง
เออเอาไป
เม่นบ่เอาไม่เก่งเลยตัว
เออ
เก่งเลยป่ะ
เออดาวคนเอง
โอ้ตุ ตุเซนเต้าติงเซลไม่เจริญเลย
คือที่อยู่ในเด้อ
อืม ติงพิเซลตัวเฮยหนู
นาบ้านนาบ้านนาบ้าน
นี่มานาบ้าน
กับเขาอะ
นาบ้านสระเชื้อเพลิงเลยสระเชื้อเพลิงบ้านอันนี้ตึงมุดโยกคะแนนไอ้นี่
เออมึงจะได้หอย
เก่งแบล่เลย เม่นบ่ เออ
นี่อยู่ที่แดแล้วที่ที่จะได้เหรอ
เออนี่
เพื่อนนาบ้านนี่มันรั่วนี่มันรั่วนี่
กระเองกระเอง เป็นรัว
นี่รั่วคอรั่วคอ
อ่า เออซาซามุนเป็นช็อตขมันเจ๊เองทำไปเอ็มมือทันดะเธอจูลง <laughs> ถ้าไปเอ็มไม่ดะตัวไปเอ็มงื้อเลยนะเออไปเอ็มเราบะทมิชมิเลย เอออามคุณผู้ชมมาอุดหนุนได้นะฮะมาอุดหนุนได้นะ มาดูร้านพี่อายหน่อยนี่ร้านพี่อาย ร้านพี่อายก็มีกระท้อน เออคุณผู้ชมดู อืมกระท้อนกระท้อน
ตรงไหนตรงไหน
นี่ นี่แล้วก็มีปันรัวด้วยนะ นี่บางไอ มีปันรัวมีกระท้อนด้วย อันนี้สเรเพกะโบ มะกอกโอ้มานึกมะกะด้วยมะกอกคุณผู้ชมมะกอก นี่มะกอกนะ ไปทำน้ำพริกทำอะไรกิน เออโยตะปล่อยเลย <laughs> แต่แต่โยตะปล่อยแต่กันยังนึงโยตะปล่อยยังไงจ้ะ เออ นี่
เดี๋ยวรอดูก่อน
โอ้นี่ เนียน
น้องนุ่นไม่ไปเก็บเอา
อืม เออ เมียนติกเมียนบางปนมาติอันนี้ตยงเจกตุบันเดอบอง อันนี้ได้ได้เกลือบันเป็นไงเนาะ อันนี้เองเนาะเราได้เจได้แจ้งโทรทัศน์นะ นี่กินสเปรย์อันนี้เหรอ <laughs> เคยกี่บาทเลยแต่ทมทมอ่ะ เออ เออ มีปันรัวอันนี้กระทอนดำ บิโมไปเดิมมองไงนี่ ติงกิโลประมาณ
โลสามสิบจ้ะ
โลละสามสิบบาทกระท้อน
พ่อหวาน
ฮะ
พ่อหวาน
ตะโคหวานก็คือปันรัวปลาเอ็ม เมียนบอบองสี่มือ
หวานตาครับ
หวานตา
หวานตาหวานใจ
เออได้พลุมือแต่จ้ะ พลุมือ <laughs> เย่ว่าทำปลาเอ็มเห็นพลุดินะ เออเมียนบ่ เมียนบ่ เอ นี่ แม่เกิดอยู่ ประสาทมันลวถ้าตามันโมแต่เออมึงไงนี่เมียนแตกไงนี่ นู่
ไปไหนจ้ะ
นู่นปะเนี่ยเอง อืมอันนี้คือเห็ดนะคุณผู้ชมที่หาตาประสาทโอ้ยนะแม่นี่
เห็ดตะไคร้
เห็ดตะไคร้วัสดุยิงแกว สัตว์อาทู อาทูสอสันรองทูสอนา
กันเหลือง
สอการเรื่อง จมนะตาอาทูอาทูสอสันรองเธอก็สร้างเต็นโมนะ เอออาทูนู อาทูนูเพาะสราพ้องได้ทูนู <laughs> เออนั่นนี่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับบรรยากาศนะครับนี่ผักสวยๆคุณผู้ชมนี่ก็ มี ถั่วด้วย ถั่วถั่วหยองหยองถั่วหยองถั่วหยอง เออถั่วหยองอืมของแท้ของแท้ เออนี่ แต่หน้าโอยระบาโน เออราทาสเรนออตนี่มือมือเด้อนี่ นี่ระบาโฮบแต่หน้าโอย เออเมนออตเต้เมนแต่เผาไปไหนสเรน เออ มาดูที่ที่ร้านของเวียดกงกันหน่อยฮะคุณผู้ชม <laughs> จากพี่น้องชาวเวียดกง เออเป็นยังไงบ้าง ได้ดีอยู่บ่
ไปเรื่อยๆค่ะ
เออนี่ ร้านพี่นุชครับ นี่ฮะโอ้ปลาทู นี่ เขามีแต่ทมทมเลยบางเจียมกันในเองไตรนี่ ฮะบางเจียมกันในเองไตรนี่
จ้า
เมนบ่บางเห็นสะบัดไอ้ บางเงี้ยสวัสดิ์ตาบางเจ็บกันเองเอ๊ะ ไม่แต่เราซีนจะเอง
មានទឹកទលាกันเอง
ไม่เห็นบ่ เออนี่ร้านพี่นุชครับ
สับง่ายจ้า
เออนี่ร้านพี่นุชครับอยู่บริเวณนี้ละคุณผู้ชมเข้ามานะฮะ เออโม บาท กีตาร์อ้อยไทยอยู่ๆระบาดเบอร์มันเตือนได้จ้ะ ก็เบอร์เตือนน้อยขมัดมันเตือนน้องไปซะมัน ก็มันเป็นเตือนคลัง ลูกค้ามาเรียนเลยเป็นเตือน ก็เลย ดาเลินแต่ นี่นี่แม่กันนะว่าปรึนะ โนลังตลาดกันประเทศคนเองเลย อืม แม่ประเทศโนสระนาแม่ สกกกีรกกีรนี่กกีรนี่โอ้ โอ้บันกกีรนะสกกีรโกโก โนลังตลาดลังเกิดประเทศที่สองเหย เออหมดแต่ปีปรึลังประเทศนองรางเหยประเทศฮะ เออ เมนหรือเมน เออ นู่นไง เออ อ่ะคนเองเบรบละคนเจ้าเรงสมสดังนะพี่ อืม เนี่ยคุณผู้ชมดูนะครับนี่ นี่ฮะอาหารการกินนี่สังขยามี ขนมนมเนยพร้อมเลยคุณผู้ชมครับนี่ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ครับ นะดูนะ เออ วันนี้พาคุณผู้ชมมาดูช่วงภาคบ่ายนะฮะ คือ วันนี้ก็มีงานแห่เทียนเข้าพรรษานะซึ่งมี ซุ้มต่างๆนะครับนะฮะ วัด โขงมาเมียนวัด ปทุมวัดอะไรอ่ะก็เยอะแยะมากมายก็เตรียมช่วงภาคบ่ายประมาณ อ่า สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณครับ ก็จะเตรียมความพร้อมอยู่หน้า อ่าอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีนรงค์จังหว่างครับ กิจกรรมเกิดขึ้นทุกปีฮะคุณผู้ชมครับมีการประกวดต้นเทียน นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่า ความยิ่งใหญ่ของเมืองสุรินทร์เราไม่ธรรมดาจริงๆครับ ก็เดี๋ยวจะมีภาพให้ชมกันนะครับถ้าไม่ติดงานอะไรผมจะถ่ายให้คุณผู้ชมได้ชมกันนะฮะสำหรับในการแห่เทียนประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้นะครับ นี่ครับ โอ้
โอ้ยจะเลี้ยว
อืม เออ
เออเดี๋ยวค่ะ แค่นี้แหละ
เงิน
ยกแต่ขวบเด็กน้อยมาโดนเสร็จแล้ว สิบบาทสิบบาทเลยจ้า
อืม อืม อันนี้คือผักสาบหรือผักอีนูนนะฮะ
ค่ะ
นี่ผักสาบผักอีนูนเป็นผักป่าเดี๋ยวนี้ก็เอามาขายกันอย่างนี้ละ นี่อร่อยอันนี้แสดงจริงๆเคยเคย
มาดันจ้ะมาดัน
มะดัน
จ้ะ
โอ
ส้นั่นสนั่น
เกียวแต่สดัน
จ้า
อ๋อเออ
เอ็นเฮาสนั่น
อยู่ตัวสลาอยู่ตัวโอยบานเนาะเบาติแต่บาน
ต้มปลาก็อร่อย
ต้มปลาก็อร่อย
อร่อย
ตามน้ำพริก
จ้า
จะง่ายตั้งอ้อ <laughs> จะง่าย เออได้ชรสด้วยอย่าลืมใส่ชรสด้วย จะง่ายอย่างครบอย่างเลย เออ อ่ะ ตมือเรียนกันเนาะมาน้องต่อ เดินรอยเจริญเจริญแต่ เออแม่ค้ากินตัวตรานี่ มันเคยแม่ค้านี่ บ้านแม่ค้า อืม บ้านแม่ค้าอะไรเดินจะช้อปปิ้งตราเอ้ย อืม นี่มือนี่แม่ก็เมียนมาลวก ลาอุ้ยลา ครบอย่างเลยผักสวยๆ ผักสวยคนขายก็สวยนี่ ผักสวยคนขายก็สวย เออนี่ธรรมดาโอ้ย อืม นี่ คุณผู้ชมดูนี่ โอ้ฟักทองสวยๆทั้งนั้นเลย
สวยๆงามๆค่ะ
อืม มือหนู
สิบบาทยี่สิบบาทมีนะจ๊ะ
บาท นี่เห็นไหมฮะ
แตงมะเขือก็มีค่ะ
คือคืน มะเขือ ครบอย่าง คว้าคาดอนากโมตลาดเนาะ บันสลอโอ้นี่แม่คานแม่คานนี่กินเดนเตรเตอร์นี่เออแม่คานเตรเตอร์นี่จอเรียนนะเออ น่าจะ เออ เออนี่ปรามดมเนี่ยคุณผู้ชมนี่เห็นไหม ใครบอกสุรินทร์ไม่มีห้าบาทสิบบาทนี่ดูนี่ดูนี่ นี่อีออมเงี้ยก็ห้าบาทนี่พอสลอนี่ นี่นี่ นี่กับปรามดมเกลืองนี่ อืมเฮ้ยนี่ นี่ก็ห้าบาทสิบบาท อันนี้ตึคิวบาทนี่อยู่ตะดะน้ำแข็งเพอะบาน นี่น้ำเขียว แต่คาร์กอแต่เนอะ <laughs> อะดะโตคาร์กอ คาเวลเงี้ยมาหน่อย เออนี่ห้าบาทสิบบาทมีนะ นี่บ้านบ้านเรายังได้ราคานี้อยู่นะ ผมไปต่างจังหวัดไม่ได้ราคานี้แหละ เนี่ยอย่างเงี้ยยี่สิบบาทสามสิบแล้วนะนี่ นี่ ไม่มีฮะบ้านเราได้ในราคาสิบบาทห้าบาทก็มี นะฮะ อันนี้ร้านพี่แอนนิวมาดูร้านพี่แอน จากตำบลสำโรงเข้าประกวดโอ้ปรามดมเด้อนะโอ้ยนี่อืม นี่ คุณผู้ชม กระเพราโหระพา โอ้ตลาดอยู่ ดำข้างในอยู่ ไม่เก่งเหรอ โอ้ ไปทมเลย เอออัน จะเฮ้ย อนุกรึบกำพลึงทมเด้อเนอะบอกคว้าคาดอย่างนาทหารมาโยตะดะ <laughs> เออ เออนี่ด้านบางแอน เอ้ย กีในเนี่ยมือคลิปกีตาเมียนแม่คานตลาดสดเมียนมวยเนาะละอจริงกี นี่ไม่ไหน กีตาบองแอนเนอะถ่ายรูปบองแอนแม่คาละอเลยขอบคุณครับขอบคุณครับ เออนี่โมเดอร์นะเคยแม่ค้าเราต้องอุดหนุน นี่ เออ ได้ทำปรับ <laughs> กีตาร์บองแอนแม่ค้าละอกีตาร์จ่อ ในสากรอยโลคาโมติงจะเทมเทมลาเนอะ
โอเคได้ วันนี้ทำไมมาเต็มยศเรา
ฮะ
วันนี้ทำไมมาเต็มยศ
ทานองตะดอลเฮเทียนอะระเกียมเตือนมันเฮโตตัวเองเลย มาตะรุนอยู่คนเองตัวเด้งเนาะ
นี่กี่บาทกระจึงจึงไง
เออ เกี่ยวแต่จุยเฮเทียนเต้ามุนกีเลยกิมเตือนมันเบอะปรึงเฮอะระตะรุนอย่างน่าแต่เย่
สี่โมงเย็นเจอกัน
เออสี่โมงเย็นสี่โมงเย็นไปเจอนน
ดูรถแห่
นี่นี่ โอ้ ฮะ โอ้ยอีกแล้วแม่ไว้วันหลังก่อนปิงหนึ่งนู่เอง แม่กันลวอันนี้กี่เฮาตาอ่า ลิงเล็ดภาษาซีมหนู
ก็นางเล็ด ฟิล์มก็นางเล็ด
ซาเจนหนู
ใจเย็นก็ดาวไอ้ติ๊ก
<laughs> เอากลางเตอเออหนูภาษาเจนเมียในโนราสระบ้านก็บานเนาะ ราสระบ้านพระยอ <laughs> เอออ่านี่นมกระเตรียมนะและมีนมโชะด้วยนี่ ฝากอันนี้เรียน นี่เรียนแม่นาเด้อบาทราโมติงเกิดบานนี่บาทนี่ที่ตู้ไอ้กระเดาสันธรรมดาก็ต้องอยู่ได้โจโตเจ้ บอกกระเดาปั๊บยังวีปั๊บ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  เออ เรียนแม่นานี่ลวเจริญบาทนี่อันนี้เกือบกำพรึงทมบัตรคว้าคาดอย่างนามาโยเดอร์ทหารไทย อืม เออ นี่นี่นี่เกือบกำเพลิงทมบัตรนี่ <laughs> เอ้ยมันเคยกินเรมันเคยทหารคือแม่กิริอันนี้เอง จำบาน เอออะรับตะวินบาทรับวินรับวินใช่ นะฮะขอบคุณครับขอบคุณคุณผู้ชมครับที่ ชมคลิปนอหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับ ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้ชมกันเนี่ยสี่สิบบาทนะครับสามสิบบาทยี่สิบห้าเงาะสี่สิบ ทุเรียนหนึ่งร้อยยี่สิบ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ นะครับปีนี้ได้กินทุเรียนในราคาประมาณนี้โอเคเลยไหวอยู่คนสุรินทร์สู้ได้อยู่เนาะแม่เนาะ
ราคาจับต้องได้
นะฮะ ราคาจับต้องได้หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ปีปีที่แล้วประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบนู่น ปีนี้ลงมาหน่อยเออสู้กันได้อยู่ นะครับอันนี้ก็กำเพลิงเก็บบัตร ทมจะนับคว้าขาดทหารเก็บมาอยู่นี่ฮะเออหน่วย อืม นี่คุณผู้ชมดู นู่บาท โอ้ นี่ในกินมันเกรือบกำเพลิงทมบ้องบาทนี่ อ่ะ นะฮะเดี๋ยวฝนจะตกแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินกลับก่อน นะครับคลืนตลาดสดเมืองสุรินทร์เด้อไงในบาท โยมอยมือยูยูใต้บาทยูยูใต้ ยูยูใต้ นี่เห็นดิ เออเคยดิเคยดิเคยดิ เออเคยใหญ่ๆดิ เออ เมียนตาสาวๆเลยมุมเตรฮะ เออ <coughs> เมียนตาสาวๆเลย บาท เนอะบาท นี่เมียนแต่กระมุมตั้งอ้อเตรฮะ เออ มีแต่สาวๆทั้งนั้นเลยมุมนี้ เออ สาวๆหมดแล้วด้วย <laughs> เออ
สาวๆที่เหลือน้อย
เออสาวเหลือน้อย เออมือนะ ไตรทูเออสาวๆ นี่เห็นไหมนี่ปลาทูครับคุณผู้ชม ไตรทูเด้อบาท ก็มีคนถามผมมาว่าทำไมต้องเรียกปลาทูก็ดูสิครับมันมีอยู่สองตัวภาษาอังกฤษทูคือสองเนี่ย เออ นี่ไปเดินกลับครับคุณผู้ชมเพราะว่า เวลามีจำกัดนะพาคุณผู้ชมดูตลาดสดเมืองสุรินทร์คือคืนกันงี้โอ้จองไปเลย เนี่ยเนี่ยสลายอ่ะสระตึพเนกเด้อเนี่ยสลาย จองไปเลย เออ นี่พริกบ้านนี่ เมื่อก่อนเป็นพริกบ้านเดี๋ยวนี้เป็นพริกตลาดแล้วเอามาอยู่ที่ตลาด นี่ไปเออ นี่พรุ่งนี้วันพระเตอ โน่พรุ่งนี้วันพระไม่ใช่วันนี้หรอ
ไม่ใช่วันนี้
โอ้
พรุ่งนี้นะคะ
เออ พรุ่งนี้วันพระอืม เออ บาทนี่พรุ่งนี้วันพระ วันนี้ไม่ใช่วันพระ เออโน ไปคุณผู้ชมพรุ่งนี้วันพระนะ พรุ่งนี้ ครับบรรยากาศ ตลาดสดเมืองสุรินทร์ภาคบ่ายครับวันที่เก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ จากช่องน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์นำเสนอคุณผู้ชมทุกท่านครับ ขัดตกบกพร่องประการใดผมน้อมรับครับนี่ฮะนี่คือ ร้านดอกไม้ อาปากกาเดกีสเปียประพวนนานาบอง เวียนเอง พวงมาลัย ต้องกราบเงือบประมาณดองสเปียประพวนนี่ <laughs> รวย รวยไม่เห็นพองนะปากกาสเปียประพวนต้องสเปียร้อยกราบเงือบติด โอ้นี่ นะครับมา แล้วก็ร้านไก่ย่างอยู่ด้านหน้าคุณผู้ชมครับ นี่ฮะเห็นไหมฮะ โน่ นี่นี่นี่ร้านขนมจีนขายดีเมะสงบ ราตเนงโมทโนตรานี่บัตรกโนกมุเด้อบัตรนี่ อยู่ด้านหน้าอริยพาณิชย์มาจอดรถตรงนี้แล้วมาได้เลยอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยเมะสงบกันลวโนบาทนี่ นี่จากเกนี่เห็นไหมนี่โลเจียขลังเลิงมันชบลังมุกขมงิดเนาะ <laughs> เจียขลังเออมันชบได้ชบจึงเออนี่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 โลเจียน้องไงนี่ เออเจียขลัง เนี่ยเจียเจียเอไม่เป็นจั่วจะเอ <laughs> ร้านเมะสงบเด้อบาทนี่เออเจียขลังอ่ะฝากด้วยครับนี่ด้านหน้าเนี่ยคุณผู้ชมมาเนี่ยคุณผู้ชมด่านแรกเลยเนี่ยเห็นไหมว่ามันมีเอ่อบางปูนยิงเมียนนมโช อันนี้ข้าวเหนียวย่างอยู่ด้านหน้านะฮะคุณผู้ชมก็มาได้เลยแล้วก็มีในส่วนของชาวกล้วยโบราณครับอ่าแม่ห้องบัตรแม่ห้องแม่ห้อง นี่ เห็นไหมฮะชาวกล้วยโบราณ อืมนี่นกขังมุบาทนกขังมุนี่
ไปโมตลาดก็โม
อืม ไม่เกินบ้านลวกแต่ชาวกล้วยนะนี่บัตรกระลวกเจริญนี่น้ำส้มน้ำลิ้นจีน้ำสะเดเมียนกรุบ นี่นี่ระบอสเปียเลงกับเมียนนี่บัตรนี่ ครบอย่างนี่เดือนแม่หงเด้อนกขังมุกบัตรอยู่ด้านหน้าเลยนะครับนี่มาได้เลยนี่ เขาเรียกว่าเชาเชากล้วยโบราณ เออมีตั้งแต่แก้วสิบบาทยี่สิบบาทแบบใส่ถุงใส่อะไรสิบห้าก็มีเนาะแม่เนาะ โอ้มึงเกลือเลยบัตรจวลบาทเต้าจวลเต้าจวลเต้าบาทจวลเลยบัตร <laughs> เตือน
น้ำสมุนไพรก็มี
นี่น้ำสมุนไพร
บัวบก บัวบกย่านางรางจืดกระเจี๊ย้บเก๊กฮวยลิ้นจี่
โอ เห็นไหมนี่ เป็นน้ำแบบขวดแบบนี้ก็มีนี่นี่นี่แม่กระแชตุ
มีหลายอย่างน้ำส้ม ขวดละสิบบาทสิบบาท
คนละสิบบาทเท่านั้นเองนี่
ต้องขายแพงหรอกสมัย
บาทนี่เดตัวยาโอ้ย
ขายมายี่สิบปีแล้วขายเท่านี้แหละ
ยี่สิบปีแล้ว นั่น
เดิมทุกอย่าง
ก็คือ โลโมตะปีลัง ลาเราหรอกเนาะกลุ่มมาพี่เจียงชนะเมย
คุยเจียงชนะเม
บาทนี่
ยแต่ปีห้าสามหนุ่ม
โอ้ โอ้นี่
สามหนูแต่เต้เฮ้ย
นี่นี่
บ้านโตนาเต้
นี่อันนี้น้ำกระเจี๊ยบน้ำส้มน้ำเก๊กฮวยน้ำลำไยพ้องนี่
ลำไยเมียนเต้มีแต่รางจืดรางจืดล้างสารพิษในร่างกาย
อ๋อล้างจืด ล้างสารพิษในร่างกายนี่เห็นไหมฮะ
อันนี้ล้างสารพิษในร่างกาย
อ๋อนี่เห็นไหมฮะนี่ เออนี่ร้านแม่หงเด้อคุณผู้ชมอยู่ด้านหน้า อารยพาณิชย์ตรงนี้คุณผู้ชมมาก็มาอุดหนุนได้เลยนี่ครับ นี่ฮะและนี่คือ ปลีกส่งก็ขายนะฮะร้านแม่หงเด้อจากตลาดสดเมืองสุรินทร์พาคุณผู้ชมชมจากช่องน้องนมเมืองสุรินทร์ครับ ใน อี พี นี้จากตลาดสดเมืองสุรินทร์ภาคบ่ายวันที่เก้ากรกฎาคมสองพันห้าร้อย หกสิบแปดครับ <coughs> โอ้นี่ คุณผู้ชมอาหารการกิน นี่เห็นไหมฮะ โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมากตอนนู้นก็เป็น หมูทอดนี่เห็นไหมฮะไปคุณผู้ชมครับ ประมาณนี้กันแล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยฝนกำลังจะตกแล้วนะดูบรรยากาศได้ไหม แห่เทียนด้วยฝนก็กำลังจะตกอ่ะ เจอกันคลิปหน้าต่อไปถูกใจกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วย ทุกคลิปจากช่องน้องหนุ่มเมืองสุรินทร์ครับไปแล้วครับโชคดีทุกท่านเนี่ยสวัสดีครับ